สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรา ติดต่อดูดวงกันได้ที่ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์นะครับ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15 และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะผมอาจารย์ท๊อปนะครับ และท่านอาจารย์โอ ก็
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
นะ แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว นะ กดแชร์ออกไป นะ คนละ 9,999 แชร์ นะพิมพ์คำว่า แชร์แล้วชื่อเล่นนะ และก็คำถาม เข้ามากันได้นะครับดูตามเวลานะคือดูกติกามารยาทตรงที่มีคำว่าสดถ้ามีคำว่าสดแปลว่าพวกผมยังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าจะถามอะไรต้องถามในตอนที่มีกติกามีคำว่าสด กดแชร์ด้วยจะมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับโดยธรรมชาติเลย นะไม่ต้องแบบง่ายมากเลยดูรู้ว่าใครแชร์ไม่แชร์นะกดแชร์ออกไปก่อนนะครับนะ กดแชร์ออกไปก่อนคนละ 9,999 แชร์นะ เดี๋ยวจะรู้ครับนะเดี๋ยวรู้ครับนะกดแชร์ก่อนครับคนละ 9,999 แชร์นะ แชร์แล้ว ชีเรน นะ และก็คำถาม นะกดแชร์ออกไปครับ
อืม
เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
คุณจอยสวัสดีค่ะอาจารย์
เราดู มาครับ
แชร์แล้วค่ะนุ้ยพรุ่งนี้จะได้เงินกับพี่สาวไหมคะ
พรุ่งนี้จะได้เงินกับพี่สาวไหม ขอมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับแล้วเราจะตอบถ้าไม่มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อขออนุญาตไม่ตอบครับถือว่าสละสิทธิ์การถามเองครับ ไพ่ใบนี้บอกว่าสบายๆครับมีโอกาสได้นะ ไม่มีผู้แชร์ ไม่มีผู้แชร์นะครับนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
อ่ะ
ชื่อจี๊ดใช่ไหม แชร์แล้วจะสอบติดบรรจุครูผู้ช่วยไหมคะดูปีนี้เลยนะ
ดูแค่3 วันนะครับ
เราดู 3 วันนะคะถ้าอยากดูส่วนตัว
ยังไม่ติดครับยังไม่ติดครับ
เราดูส่วนตัวดีกว่าคำถามละ100นะคะ เอาแบบชัดๆไปเลยอะไรอย่างนี้
มาครับกดแชร์แล้ว นะ
เสียโด่งสายบันเทิงสวัสดีครับอาจารย์
กดแชร์ออกด้วยครับนะ ถ้าจะถามอะไรให้มีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ นะมาเข้ามากันได้ครับตอนนี้ครับดูที่คำว่าสดถ้ามีคำว่าสดอยู่ช่วยกดแชร์ให้ด้วยครับ
แชร์แล้วค่ะแอนวันนี้แฟนจะลานายกลับบ้านจะเบิกเงินได้ไหมคะ ได้
กดแชร์ให้ด้วยครับ
เดี๋ยวก่อน ดูเรื่องแฟน
อ๋อก็มันดีแค่นั้นตอบได้แค่เนี้ย ว่ามันดี
แต่จริงๆเราไม่ฝากดูดวงคนอื่นนะคะจริงๆแล้วอ่ะ
นะ
ไปถามดวงคนอื่นทำไม
นะ
นี่ก็รูปตัวเองชื่อโปรไฟล์ก็ชื่อตัวเอง แล้วก็บอกว่าแชร์แล้วค่ะชื่อแอน คุณแอนก็ต้องถามเรื่องคุณแอนสิคะ อาจารย์เขาว่าไง
ใช่ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ นะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไมเราต้องไปดูให้คนอื่นก็งงเหมือนกันในตรงนี้แหละนะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามมันไปทางที่ดีแค่นั้นตอบแค่นั้นนะ
ไม่ จะบอกว่าไม่รับประกันความแม่นนะคะเพราะว่าผิดกฎนะ
นะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับนะ เข้ามากันได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามครับ ถ้าแชร์แล้วจะต้องมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับนะ ขอผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อเดี๋ยวผมจะตรวจสอบการแชร์ก่อนนะ ยังไม่มีผู้แชร์ขึ้นนะครับขอแชร์เปิดสาธารณะอย่างเดียวครับ ถ้าแชร์แล้วเปิดสาธารณะจะมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับ นะเข้ามากันได้ครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ นะ กดแชร์แล้ว นะตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อมาแล้วครับผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อ
แชร์แล้วค่ะโซจะได้ออกรถได้ไหมคะจะออกรถได้ไหมคะ
ดู3 วันเองนะครับ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ ยังไม่ผ่านครับนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถาม นะครับสับมานะกดแชร์ออกไป นะครับทำตามกติกามารยาทกลางครับผมนะ ทำตามกติกามารยาทกลางโดยมีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม ท่านอาจารย์โอเนี่ยช่วยกดไลค์ด้วยนะครับนะคนละ 9,999 ไลค์ก็ดี นะมาครับนะ
อืม
นะ รถเนี่ยตอนเนี้ย นะเข้ามากันได้ครับ
จะมาซื้อรถทำไมคะท็อป
เดี๋ยวดูก่อนซิมีใครทักอะไรเข้ามานะ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม นะ
น่าดู ย้อนไปไหนละ
ไม่ได้ย้อน ที่ไหนอ่ะ ที่
ส่งรูปให้
อยู่ใน
ในเพจยิปซีโอสิริกร
เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวสักพัก ผมก็จะออกกันแล้วเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับ นะเข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามครับในเวลานี้
7 นาทีค่ะ
อ้าวใครที่ชอบสนใจวิชาลงนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศี ก็ติดต่อสอบถามกับท่านอาจารย์โอได้นะ ผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุดพิเศษนี้ นะเข้ามากันได้ครับ นะเข้ามากันได้ นะเข้ามากันครับนะมาครับนะพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
อาจารย์ท็อป คนที่จะมาพรุ่งนี้เขาเคยนัดหน้าทองกับเราไว้ยัง
ไม่แน่ใจเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะกดแชร์แล้วครับตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะครับ นะเข้ามากันได้ ดูที่คำว่าสดถ้ามีคำว่าสด แปลว่าเรายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราออกไปแล้วนะครับเวลาเราก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะ นะเอาละเดี๋ยวผลสักพักผมจะออกไปดูดวงนะ <coughs> กดแชร์ออกไปครับพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับกดแชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถาม
ท็อปต้องโหลดไอ้นี่มาตัวเลือกตัวอะไรนะที่โอบอกเมื่อวันน่ะ สนใจดูดวงครับนี่ไง ยะโคลา
แชร์แล้ว นุ้ยค่ะ พรุ่งนี้หนูจะมีโชคลาภไหมอ่ะเดี๋ยวดูนะ ชุน หนุ่ยนะ มันได้จากเลขเก่าๆหรืออะไรเก่าๆอะครับนะได้จากอะไรเก่าๆถ้าจะได้นะ ถ้าจะได้ก็คือคุณอะไรตามอะไรสักอย่างเนี่ยมาเพราะมันเป็นไพ่6ถ้วยมันไพ่เก่าๆนะมาครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ อ่ะติดต่อดูดวงกันได้นะครับนะที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ครับนะ ก็สักพักหนึ่งนะเดี๋ยวอีกพักหนึ่งเราก็ไปแล้วเพราะฉะนั้นใครจะถามอะไรก็รีบถามเข้ามา
มีแชร์แล้วค่ะหนุ่ยค่ะพรุ่งนี้หนูจะมีโชคลาภไหมคะ
ตอบไปแล้วครับ
มีไหม
ได้จากเลขเก่าๆเป็นไพ่6ถ้วยอ่ะ
ไม่เขาบอกว่าจะมีโชคลาภไหมเขาไม่ได้บอกว่าจะมีจากอะไร
ไม่มี งั้นก็ไม่มี ไม่มีเลยนะตอบไปเลยว่าไม่มี
ไพ่มันเป็นไพ่ของการยื่นถ้วยให้กัน มันน่าจะถูกไหมท็อป
ไม่ถูกอ่ะ
เหรอ
เพราะมันไม่มีไพ่เหรียญผมนับเอาไพ่เหรียญเป็นส่วนใหญ่
อืมอืม
ตอนนี้กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้เครื่องใหญ่กี่นาทีไม่รู้เครื่องเล็กรู้สึกรวน
เขาอ่านอยู่อะ เดี๋ยวเป็นหน้าอื่นเดี๋ยวดูอีกหน้าหนึ่งก็ได้
รู้สึกเครื่องเล็กรวนนะฮะตอนนี้ จับเวลาก็ไม่ค่อยจะถูกแล้ว มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับนะ ช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อืม ไม่เห็นมีชื่อเลยอ๋อ11 นาทีละ
เอาแล้วนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท๊อปนะครับขอลาไปแล้วกันนะครับนะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ